ครับผมสวัสดีครับผมทิศจุกลูกอีสานครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมารีวิวชุดนะครับชุดเอาต่อครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นชุดตีต่อทำจากผ้าใบเคลือบ พี ยู นะครับ สี่ชั้นครับผมด้านใน ชั้นในก็จะมีชั้นพลาสติกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นผ้าใบสามชั้นครับรวมเป็นสี่ชั้นนะครับ อันนี้จะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ แล้วก็เป็นซิปซิปนี่จะเป็นซิปฟันทองนะครับซิปเหล็กครับฟันเหล็ก เดี๋ยวดูด้านในกันครับ นี่ครับผมเป็นพัดลมสามนิ้วนะครับ ศูนย์จุดสาม เอ สิบสอง โวลต์นะครับ ดี ซี สองตัว ก็อีกหนึ่งตัวเล็กก็เป็น ศูนย์จุดสาม เอ เหมือนกันครับ สิบสอง โวลต์ครับ สวิตช์ปิดเปิดสองตัวนะครับแยก ตัวสวิตช์นี้เป็นของตัวเล็กนะครับสวิตช์ฝั่งนี้จะเป็นของตัวใหญ่สองตัวนะครับ ก็จะเป็นหมวก กันน็อกกระจกใสนะครับ กว้างๆเลยครับ อันนี้จะเป็นรูระบายอากาศ ครับนี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ นี่ครับ จะเป็นรูพัดลมนะครับสองตัวครับผม แล้วก็เป็นกระเป๋าใส่แบตเตอรี่ครับ นี่จะเป็นสายไฟนะครับแล้วก็เป็นแจ็คแบบนี้ครับเสียบต่อแบตเตอรี่ครับผม ส่วนแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ลิเธียม สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ จะใช้งานได้อยู่ประมาณ ไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงครับ นี่ครับ กล้องก็ไม่โฟกัส เออไอ้นี่ครับผม ประมาณนี้ครับ แล้วก็ มีถุงมือ นี่ครับ ชุดนี้นะครับ โอเค นี่นะครับ ครบชุดเลยนะครับพร้อมใช้ครับ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาท รวมส่ง แบบโอนนะครับ ถ้าเก็บปลายทางก็บวกเพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับผม ประมาณนี้ครับ